หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ วันนี้ตลาดเซ็ตบวก หนึ่งจุดสี่แปด อยู่ที่ หนึ่งหกหนึ่งแปดจุดแปดหก แนวรับจะเป็น หนึ่งหกหนึ่งสามจุดสามแปด แนวต้านจะเป็น หนึ่งหกสามหกจุดศูนย์สอง ค่ะ ไปดูเซ็ตห้าสิบ เซ็ตห้าสิบ บวก สามจุดหนึ่งสอง อยู่ที่ เก้าแปดสี่จุดเจ็ดสี่ แนวรับจะเป็น เก้าเจ็ดหกจุดหกศูนย์ แนวต้านจะเป็น เก้าแปดเจ็ดจุดหกสาม ค่ะ กลับไป time frame สิบห้า นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ ตัวที่หนึ่ง ที พี ไอ พี แอล ที พี ไอ พี แอล ราคา หนึ่งบาทแปดสิบสี่ สตางค์ บวก แปด สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ที พี ไอ พี แอล ก็เปิดกระโดดขึ้นมาที่ หนึ่งบาทแปดสิบสอง สตางค์ แล้วก็ไซด์เวย์สะสมดันขึ้นมาสูงสุดที่ หนึ่งบาทแปดสิบเจ็ด สตางค์ ท้ายตลาดหล่นลงมาปิดที่ หนึ่งบาทแปดสิบสี่ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ ที พี ไอ พี แอล ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้า มีแท่งขายออกมากกว่าแท่งซื้อเข้า แต่ว่า สาม แท่งสุดท้ายทำให้ ที พี ไอ พี แอล ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ พี ไอ พี แอล ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็ไซด์เวย์สะสมเพื่อที่จะดันขึ้นไปเบรกที่ หนึ่งบาทแปดสิบเจ็ด ค่ะ ที พี ไอ พี แอล ก็รอย่อเพราะว่าขึ้นแท่งใหญ่ต้องรอย่อเก็บของก่อนค่ะ ที พี ไอ พี แอล เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายปูนซีเมนต์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทแปดสิบเจ็ด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทเก้าสิบห้า สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป สตาร์ค สตาร์ค ราคา สามบาทยี่สิบแปด สตางค์ บวก สิบสอง สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ สตาร์ก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่ สามบาทสามสิบสี่ สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาไซด์เวย์สะสม หล่นลงมาต่ำสุดที่ สามบาทยี่สิบหก สตางค์ ท้ายตลาดดันกลับขึ้นมาปิดที่ สามบาทยี่สิบแปด สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่าแท่งซื้อเข้ามากกว่า ชุดสุดท้ายทำให้สตาร์ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ Stark ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ สามบาทสิบหก สตางค์ก็มาลุ้นกันว่าจะกลับตัวได้ไหม สตาร์กแนะนำเล่นสั้นมองว่าอาจจะย่อลงไป สุดถึง สามบาทหก สตางค์ค่ะ สตาร์กเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตสายไฟฟ้าและสายเคเบิล ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สองร้อยหกสิบหก ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ แนวต้าน สามบาทสามสิบสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทสี่สิบ สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป True True ราคา สี่บาทเก้าสิบแปด สตางค์ บวก สี่ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ True ก็ sideway สะสมทั้งวัน ลดลงมาต่ำสุดที่ สี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ ห้า บาทถ้วน ท้ายตลาดลดลงมาปิดที่ สี่บาทเก้าสิบแปด สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ True ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ สามแท่งสุดท้ายทำให้ True ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของ True ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway สะสมเพื่อที่จะดันขึ้นไปเบรกที่ ห้า บาทถ้วนค่ะ แล้วก็ True เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารโทรคมนาคม ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทค่ะ แนวรับ สี่บาทเก้าสิบสาม สตางค์ แนวต้าน ห้าบาทสิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ไอ ที เอ็น เอส ไอ ที เอ็น เอส ราคา สี่บาทสามสิบ สตางค์ บวก สิบสี่ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ไอ ที เอ็น เอส ก็ดันขึ้นมารอบแรกที่ สี่บาทสามสิบสี่ สตางค์ ลดลงมาที่ สี่บาทยี่สิบสี่ สตางค์ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สี่บาทสี่สิบ สตางค์ ท้ายตลาดก็ลดลงมาปิดที่ สี่บาทสามสิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่า มีแท่งขายออกมากกว่าแท่งซื้อเข้า สองแท่งสุดท้ายทำให้ ไอ ที เอ็น เอส ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ลดลงมา sideway อยู่ใต้น้ำแล้วก็พยายามที่จะดันขึ้นไปเบรกค่ะ ไอ ที เอ็น เอส เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ สี่บาทยี่สิบสาม สตางค์ แนวต้าน สี่บาทสี่สิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทห้าสิบสอง สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป วา วาราคา สามบาทแปดสิบหก สตางค์บวก สี่ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ วาหล่นลงมาก่อนที่ สามบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สามบาทแปดสิบแปด สตางค์ หล่นลงมาที่ สามบาทแปดสิบสี่ สตางค์ ท้ายตลาดดันกลับขึ้นมาปิดที่ สามบาทแปดสิบหก สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ แต่ว่าแท่งสุดท้ายทำให้วาปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของวา ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็ sideway สะสมเพื่อที่จะดันขึ้นไปเบรกที่ สามบาทเก้าสิบแปด สตางค์ค่ะ วาเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สองร้อยสาม ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทแปดสิบ สตางค์ แนวต้าน สามบาทแปดสิบแปด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป A-Mark A-Mark ราคา สามบาทสี่ สตางค์ บวก สิบหก สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ A-Mark ก็หล่นลงมาก่อนที่ สองบาทแปดสิบสอง สตางค์ แล้วก็ sideway สะสม แล้วก็ดันขึ้นมาปิดกระโดดที่ สามบาทสี่ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็มีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก ชุดสุดท้ายทำให้ เอ เอ็ม เอ อาร์ ซี ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็หล่นลงมา sideway สะสมอยู่ตรงนี้ค่ะ A-Mark ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ สองบาทแปดสิบสอง สตางค์ แล้วก็ตีกลับ มี volume เข้าน่าสนใจมาก แล้วก็เป็นหุ้นที่เป็นหุ้นเป็นหุ้นกลุ่มห้องปฏิบัติการและวิจัยทางการแพทย์แล้วก็เศรษฐศาสตร์ค่ะ เอ เอ็ม เอ อาร์ ซี เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับ แล้วก็วิจัยทางการแพทย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สามสิบ ล้านบาทค่ะ แนวรับ สองบาทเก้าสิบสาม สตางค์ แนวต้าน สามบาทแปด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทยี่สิบ สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ยูเรกา ยูเรการาคา หนึ่งบาทสี่สิบ สตางค์ บวก สิบ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทยี่สิบแปด สตางค์ แล้วก็ sideway สะสมเริ่มมาดันตัวช่วงบ่ายสามโมง แล้วก็ดันขึ้นไปปิดกระโดดที่ หนึ่งบาทสี่สิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามี volume เข้าช่วงท้ายตลาดทำให้ยูเรกาปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของยูเรกาก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็หล่นลงมาที่ หนึ่งบาทยี่สิบเจ็ด สตางค์ แล้วก็มาลุ้นกันว่าจะกลับตัวได้ไหม แนวต้านใหญ่อยู่ที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ค่ะ แต่ว่าจุดเบรกแรกอยู่ที่ หนึ่งบาทห้าสิบแปด สตางค์ค่ะ ยูเรกาเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับออกแบบและผลิตเครื่องจักร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ แปดสิบสาม ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทสามสิบสอง สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทสี่สิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป W W ราคา สองบาทสี่ สตางค์ บวก สี่ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ W ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทแปดสิบเก้า สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นมา sideway สะสม ดันขึ้นมาปิดกระโดดที่ สองบาทสี่ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ W ก็จะเห็นว่ามี volume เข้าช่วงบ่ายสามโมง แล้วก็แท่งสุดท้ายมี volume เข้าทำให้ W ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ W ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็หล่นลงมาที่ หนึ่งบาทแปดสิบแปด สตางค์ แล้วก็มาลุ้นกันว่าจะกลับตัวได้ไหม แนวต้านใหญ่อยู่ที่ สองบาทสิบเก้า สตางค์ค่ะ W เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเกษตรและอุตสาหกรรมอาหาร ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทเก้าสิบหก สตางค์ แนวต้าน สองบาทเก้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทสิบสี่ สตางค์ค่ะ แต่ว่า W มีข่าวว่าปรับโครงสร้างธุรกิจกลางแผนตลาด เอฟ แอนด์ บี ครั้งใหญ่ ข่าวจากหุ้น Insight มิติหุ้น แล้วก็ข่าวหุ้นค่ะ แล้วก็ W เป็นหุ้นที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่ามีถึง สาม แหล่งที่มาข่าวพูดถึง W ค่ะ ตัวต่อไปสามารถ สามารถราคา ห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ บวก สิบห้า สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ก็ sideway สะสมทั้งวันหล่นลงมาต่ำสุดที่ ห้าบาทหกสิบ สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นมาปิดกระโดดที่ ห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ แล้วก็แท่งสุดท้ายทำให้สามารถปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็ sideway สะสมหล่นลงมาต่ำสุดที่ ห้าบาทห้าสิบ สตางค์ แล้วก็มาลุ้นกันว่าจะกลับตัวได้ไหม จุดเบรกแรกอยู่ที่ ห้าบาทเก้าสิบห้า สตางค์ค่ะ สามารถเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารโทรคมนาคม ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ ห้าบาทหกสิบ สตางค์ แนวต้าน ห้าบาทแปดสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ห้าบาทเก้าสิบ สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ซี เค พี ซี เค พี ราคา สี่บาทเก้าสิบหก สตางค์ บวก หก สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ซี เค พี ก็หลุดลงมาก่อนที่ สี่บาทแปดสิบแปด สตางค์ แล้วก็ sideway สะสมดันขึ้นมาปิดกระโดดที่ สี่บาทเก้าสิบหก สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ ซี เค พี ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้า แล้วก็อ้อมีแท่งขายออกมากกว่าแท่งซื้อเข้า แต่ว่าแท่งสุดท้ายทำให้ ซี เค พี ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ ซี เค พี ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็หลุดลงมาต่ำสุดที่ สี่บาทแปดสิบสอง สตางค์ แล้วก็พยายามที่จะดันขึ้นไปค่ะ จุดเบรกแรกอยู่ที่ ห้าบาทสิบ สตางค์ค่ะ ซี เค พี เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายไฟฟ้า ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ยี่สิบแปด ล้านบาทค่ะ แนวรับ สี่บาทแปดสิบแปด สตางค์ แนวต้าน ห้า บาทถ้วน ถ้าทะลุได้จะเป็น ห้าบาทสิบ สตางค์ค่ะ ตัวสุดท้ายเป็นหุ้นชนเพดานก็คือ โพลี โพลีราคา สิบ บาท ยี่สิบ สตางค์ บวก สอง บาท สามสิบ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ โพลีก็ดันขึ้นมาชน ceiling ที่ต่อที่ สิบโมงสี่สิบห้า นาทีค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า นี้ก็เหมือนจะเป็นหุ้นเพิ่งลงตลาดจุดต่ำสุดก็จะอยู่ที่ หกบาทสี่สิบห้า สตางค์ค่ะ แล้วก็มาดันมาชน ceiling ค่ะ ก็หุ้นชนเพดานก็อยู่ในโซน overbought อยู่แล้วค่ะ โพลีเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ เครื่องเกี่ยวกับรถยนต์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทค่ะ แนวรับ สิบ บาทถ้วน แนวต้าน all time high เปิด ceiling ใหม่ไปที่ สิบสาม บาท ยี่สิบ สตางค์ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีหุ้น warrant นะคะ มีข่าวหุ้น ไอ พี โอ เข้าใหม่หนึ่งตัวก็คือ เค เจ แอล เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ราคา สิบสาม บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีข่าวอะไรแล้ว หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย